สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หัวข้อที่สารส้มให้ไว้เนี่ยคือโควิดรุมเร้า การเมืองยังจะสนองตัณหาคนหนีคดีโกง เริ่มต้นอย่างนี้ครับ สารส้มใช้คำว่าเหลือเชื่อมากนะครับสันดานนักการเมืองบางกลุ่มเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆไม่เคยมีการสรุปบทเรียนไม่เคยมีการทบทวนความผิดพลาดของตัวเองเลย เคยจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยเพื่อช่วยนายใหญ่ลงจากเหวมาแล้ว และมาวันนี้พยายามจะแก้ไขกฎหมายพรรคการเมืองเพื่อให้คนนอกเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป ครอบงำเข้าไปแทรกแซงกิจการของพรรคการเมืองได้โดยอ้างว่าเป็นการให้คำปรึกษาหรือแนะนำที่ผ่านมาก็ถูกร้องกรณีให้นักโทษหนีคดีโกงเนี่ยมีบทบาทชี้นำหรือว่าครอบงำทิศทางของพรรคมาแล้วนะครับ คราวนั้นถึงขนาดคุยโวในระหว่างวิดีโอคอลด้วยซ้ำไปว่า เข้ามาหรือแม้แต่สนับสนุนหาเสียงให้ผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่เมื่อปีก่อนจำได้ใช่ไหมครับ พูดง่ายก็คือว่าไม่ยอมก้าวข้ามคนโกงหนีคดีเอาซะเลยนะครับ ทีนี้มาตรา ยี่สิบแปด บัญญัติว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความเป็นอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมนี่เป็นมาตรา ยี่สิบแปด ส่วนมาตรา ยี่สิบเก้า ครับ บอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมก็ตาม จริงๆแล้วทั้งสองมาตรานี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพรรคการเมืองที่ทำงานตามกฎกติกาเลยนะครับ ใครอยากจะมีบทบาททางการเมืองถ้ามีคุณสมบัติมีสิทธิตามกฎหมายก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็มีส่วนร่วมตามกติกากันไปก็แค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพรรคเพื่อโจร ต้องการรับใช้โจร ทั้งๆที่โจรเนี่ยไม่มีสิทธิ์บริหารพรรคการเมืองเพราะว่าโจรหนีคดีโกงอยู่ ก็คงต้องพยายามนะครับที่จะแก้ไขดิ้นรนเพื่อเปิดทางให้โจรเนี่ยมีบทบาทในการชี้นำในการบงการพรรคได้โดยอ้างว่าเป็นแค่การแสดงความเห็นการแนะนำการเสนอแนะการให้คำปรึกษาร่วมประชุมก็ได้ แต่คนที่มีมติเป็นตรายางให้ก็คือกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั่นเอง นี่ถ้าเกิดไม่ยอมรับกันแบบนี้นะครับก็เท่ากับว่ายอมรับว่ากรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ยจะให้เป็นตรายางก็พอแล้ว นี่ยังไม่นับนะครับยังไม่นับการแก้รัฐธรรมนูญจนสำเร็จ เลือกตั้ง กลับไปใช้บัตรสองใบและก็กำลังจะแก้กฎหมายประกอบในรัฐสภากันวันนี้อีก ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องผลประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาให้กับนักการเมืองและพรรคการเมืองด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเนี่ยได้ให้ความเห็นเอาไว้อย่างน่าสนใจครับคุณหมอบอกว่าถ้าจำกันได้ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญระบบบัตรใบเดียว ซึ่งเป็นระบบที่ออกแบบมาให้ผู้นำที่สังคมยอมรับเพื่อนำพาประเทศทุกคะแนนเสียงไม่ตกน้ำสสส่วนใหญ่ได้มาเพราะพรรคและผู้นำของพรรคเป็นหลัก ระบบมุ้งจะไม่เกิดเพราะว่าเกรงผู้นำ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญระบบบัตรสองใบจึงเกิดระบบมุ้งเช่นมุ้งของแป้งก็มีอำนาจขึ้นมาทันทีพร้อมที่จะเข้ามาต่อรอง พรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เข้าถนัดเรื่องโครงข่ายก็ซื้อตัวสสออกมาขย่มให้ยุบสภาจนสภาล่มนับครั้งนี้ ไม่ได้อำนาจต่อรองของนายกหายไปทันที ไปอยู่ที่มุ้งต่างๆ ถ้าระบบบัตรสองใบเดินหน้าต่อไปเนี่ยนะครับ พรรคใหญ่จะได้เปรียบแบบกินรวบเหมือนกับที่สสนักเลือกตั้งภายใต้ประชาธิปไตยรายหัวเขาต้องการอยู่แล้วแต่ยิ่งเกิดระบบมุ้งมาต่อรองตำแหน่งหาผลประโยชน์ แล้วก็จะนำไปสู่การแจ้งเกิดของระบอบทักษิณการทุจริตก็จะยิ่งหนักหน่วงการใช้อำนาจเพื่อตนเองก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น การเลือกตั้งก็จะมีการซื้อเสียงหนักกว่าระบบบัตรใบเดียวผสมผสาน ระบบ ล้ม ที่จ้องล้มล้างและทำลายรากทางวัฒนธรรมของชาติ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ยากลำบากเพราะว่าความผิดพลาดที่เดินตามมุ้งแป้งที่คิดว่าตนเองเนี่ยจะชนะแต่สุดท้ายแล้วทุกมุ้งจะมีอำนาจในการต่อรองขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นทางออกที่พอจะเป็นทางออก ในเมื่อการแก้ไขไปสู่ระบบบัตรสองใบเนี่ยเป็นที่รับทราบว่าละเมิดสิทธิพรรคการเมืองพรรคเล็ก พรรคใหญ่ได้เปรียบประกอบกับละเมิดสิทธิประชาชนเรื่องระบบคะแนนตกน้ำและไม่เคยเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแล้วเนี่ยก็ควรจะให้พรรคการเมืองพรรคเล็ก ที่มีสสเนี่ยไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินตามมาตรา สองร้อยสิบสาม ของรัฐธรรมนูญว่าฝ่ายตนเองเนี่ยถูกละเมิดสิทธิ์ถูกเอารัดเอาเปรียบ ในประเด็นนี้พวกเรา พรรคไทยภักดีเนี่ยเคยยื่นไปแล้วแต่ว่าทางศาลรัฐธรรมนูญไม่รับพิจารณาโดยอ้างว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่พรรคการเมืองพรรคเล็กที่มีสสถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงและถูกละเมิดสิทธิ์รวมทั้งถูกเอาเปรียบด้วย พรรคเหล่านี้เนี่ยควรจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญโดยผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยถึงปัญหาการละเมิดสิทธิ์พรรคการเมืองขนาดเล็กแล้วก็จะปลดล็อกปัญหาทางการเมืองที่จะสร้างความเสียหายต่อชาติในอนาคตได้ทันทีถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย ขณะนี้เนี่ยมีผู้เสนอเรื่องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วนะครับนอกจากพรรคพลังธรรมใหม่ของคุณหมอระวีแล้วเนี่ยล่าสุดพรรคเศรษฐกิจใหม่ โดยนายมนูญ ศิวาภิรมย์รัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ได้ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ไปยื่นเรื่อง ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญในการแก้ไข รัฐธรรมนูญใช้บัตรสองใบไปแล้วว่าละเมิดสิทธิพรรคเล็ก พรรคใหญ่ได้เปรียบ เรื่องดังกล่าวเนี่ยคุณหมอบอกว่าผมเคยใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนและก็หัวหน้าพรรคการเมืองยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและก็ได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตามขั้นตอนไปแล้วซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องที่ผมยื่นโดยให้เหตุผลว่าไม่ปรากฏว่าผู้ร้องเป็นบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพโดยตรงจากการกระทำใด ผมก็ยังงงๆนะครับยังงงกับคำวินิจฉัยไม่รับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญว่าผมเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยไม่ถูกละเมิดสิทธิ์อย่างไรเพราะว่าระบบเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวเนี่ยได้กำหนดให้คะแนนเสียงของประชาชนทุกคะแนนมีความหมายต่อผลการเลือกตั้ง แต่ตอนหลังมาแก้เป็นระบบสองใบที่ผู้ชนะเนี่ยกินรวบ คะแนนคนแพ้ถูกตัดทิ้งพรรคใหญ่ได้เปรียบมีเงินมากก็จะได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง เราก็ต้องติดตามดูว่าผลจะออกมาอย่างไรที่พรรคเล็กที่มีสสในสภาเขาร้องว่าเขาถูกละเมิดสิทธิ์จากการแก้ไขในครั้งนี้ผมก็ไม่อยากที่จะให้ประเทศเนี่ยกลับไปจมปลักกับปัญหาเดิมๆเรื่องวงการเมืองที่จะนำไปสู่การต่อรองผลประโยชน์และสุดท้ายมันก็จะหนีไม่พ้นพรรคใหญ่กินรวบแบ่งกันกินแบ่งกันโกงแล้วก็จะเกิดเผด็จการรัฐสภา ก็คงต้องเรียกร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน และศาลรัฐธรรมนูญมองอนาคตของประเทศให้ศึกษาความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าทำไม กรรมาธิการยกร่างเนี่ยจึงต้องใช้บัตรใบเดียวแล้วไม่ใช้ ระบบแบบเดิมเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ หมายเหตุนะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะชอบระบบบัตรสองใบเพราะว่าแยกกันเลือกพรรคและเลือกคนได้ตามที่ชอบแต่บทพิสูจน์บริบททางการเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยพบแล้วว่าระบบนี้จะทำให้ประเทศเนี่ยไปต่อไม่ได้ ส่วนบัตรใบเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลผสมก็ตามแต่ก็มีเสถียรภาพคือมันไม่มีมุ้ง มาต่อรองเพื่อจะเกิดมุ้งมาต่อรองแล้วรัฐบาลสั่นคลอน หลังจากแก้ไปสู่บัตรสองใบนี้เองที่สำคัญ เราเพิ่งเริ่มใช้ก็น่าจะให้ระบบมันทำงานไปสักระยะหนึ่งก่อนในภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ยระบบบัตรใบเดียวสร้างความเสียหายต่อประเทศน้อยกว่าระบบบัตรสองใบนะครับ นี่แหละครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมก็ให้ทัศนะเอาไว้อย่างน่าสนใจ สารส้มก็เลยสรุปอย่างนี้ครับ สรุปบอกว่า ถ้าจะให้ดี อย่าให้การเมืองเนี่ยเป็นตัวถ่วงเลยครับอย่าเป็นตัวเพิ่มภาระให้กับประเทศชาติในยามที่เราต้องต่อสู้ในยามที่เราต้องฝ่าฟันกับวิกฤตโควิดที่มันหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์อยู่แล้ว อย่าเลยครับ